สำหรับการตรวจห้องน้ำนะครับผมมีจุดไหนที่เป็นกลเม็ดสำหรับผู้ที่ซื้อบ้านนะครับ ในการตรวจเราก็จะตรวจดูเรื่องของสุขภัณฑ์นะครับวิธีการตรวจนะจะใช้ตัวขนมปังหรือว่าเป็นอาหารปลา เป็นตัว test จำลองว่าถ้าเกิดเรามีทุกหนักเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยการระบายของน้ำเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วระบายได้ดีหรือเปล่า ตัวรูของการระบายนะครับ มันจะตรงที่ สามสิบจุดห้า หรือเปล่า เมื่อเราตรวจเกี่ยวกับสุขภัณฑ์เสร็จมาตรวจอ่างล้างหน้า การ test เราจะปล่อยน้ำใช่ไหมครับพี่เต่า
ครับเคยสังเกตไหมครับคุณเอกครับว่าในส่วนของอ่างล้างหน้าเนี่ยเอ๊ะทำไมต้องมีรูตรงตรงใต้ก๊อกเสมอ
ครับ ครับ นี่เนี่ย
เออ
อย่าง
อ่างมันผลิตมาผิดมาตรฐานหรือเป็นรูเขาเจาะไว้ทำอะไรใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อีกจุดหนึ่งต้องทดสอบทุกหลังนะครับ เรื่องของการขังน้ำบริเวณโซนเปียกนะครับ
อ่านี่คือจุดสำคัญเลยครับผม
จุดสำคัญดังนั้นแนะนำให้มีการใช้ถุงพลาสติกหรือวัสดุลูกยางต่างๆเนี่ยปิดที่ floor drain นะครับขังน้ำไว้เฉพาะโซนเปียกนะครับเหมือนจำลองเหตุการณ์ว่าเรามีการใช้งานลักษณะของอาบน้ำเนี่ยปริมาณเยอะนะครับ ก็ขังทิ้งไว้นะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะฮะหลังจากนั้นเราก็ไปดูในบริเวณด้านล่างของใต้ห้องน้ำนะครับ มีคราบน้ำรั่วซึมหรือเปล่านะครับใช่ครับ
รั่วซึมหรือเปล่า ก็คือ test ดูว่าห้องน้ำเนี่ยมีการทากันซึมไหมหรือน้ำเนี่ยมีการรั่วหรือเปล่า
ครับ
อย่าลืมกด subscribe สวัสดีครับมาพบกับผมมินกับช่องสถาปนิกบ้านบ้านครับเรามาร่วมกันออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับสังคมสถาปนิกบ้านบ้านครับแล้ววันนี้นะฮะกลับมาเหมือนเดิมในธีมวันศุกร์นะครับก่อนวันหยุดเรามาชวนทุกคนเนี่ยครับไปตรวจรับบ้านกันใครซื้อบ้านใหม่นะครับใครซื้อบ้านโครงการมาใครเพิ่งสร้างบ้านเสร็จนะครับเราจะพาสองกูรูคู่หูครับพี่เต่าและพี่เอกครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
อั่ามาบอกเทคนิคและไฮไลท์วิธีการตรวจรับบ้านนะครับว่าทำยังไงให้คุณได้บ้านที่ได้มาตรฐานนะครับก่อนเข้าอยู่จะได้ไม่ต้องมามีปัญหาซ่อมแซมกันทีหลังแล้ววันนี้ครับเราดำเนินมาถึง
บ
อี พี ที่ ห้า แล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับกลับไปย้อนดูเก่าๆได้เลยแล้วก็อย่าลืมกด
ครับ
Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องสถาปนิกบ้านๆด้วยนะครับอืมแล้ววันนี้ครับพี่เอกเราจะมาพูดเรื่องอะไรกันครับ
ครับผม การตรวจห้องน้ำครับผมการตรวจห้องน้ำเนี่ยก็
อ่า
หัวใจหลักของตัวบ้านเหมือนกันนะครับหัวใจหลักของตัวบ้านเนี่ยหมายถึงว่าเวลาเราจะทุกข์เบาหรือทุกข์หนักเนี่ยก็ต้องเข้ามาที่ห้องน้ำเราจะอาบน้ำเราก็ต้องเข้ามาที่ห้องน้ำเป็นกิจวัตรประจำวันที่เราจะต้องใช้เกี่ยวกับห้องน้ำค่อนข้างเยอะ
ทุกวันเลยใช่ไหมฮะ
นะครับทุกวันใช่ครับพี่
ครับทุกวันอืม
ทีนี้ในการตรวจเราก็จะตรวจดูเรื่องของสุขภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับวิธีการตรวจเราจะใช้ตัวเขาเรียกขนมปังหรือว่าเป็นอาหารปลาที่เราเคยเห็นคุ้นๆกันเนี่ยครับ
ครับ
มันเป็นตัว test จำลองว่าถ้าเกิดเรามีทุกข์หนักเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยการระบายของน้ำเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วระบายได้ดีหรือเปล่านะครับโดยการเอาตัวเนี้ยครับใส่ไว้ในชักโครกเลยเสร็จปุ๊บเราก็กดฝัดลงไปว่าน้ำเนี่ยการระบายน้ำเป็นยังไงบ้าง
ครับ
นะครับผมดีไหมเราจะแยกเป็นสีครับสีแดงใส่นะครับเราลองกดฝัดดูนะครับ มันไหลได้ดีนะครับเพื่อนๆนี่คือผ่านนะครับการโฟของน้ำนะครับเราจะดูพวกหม้อต้มนะครับ ไม่ใช่หม้อต้มเพื่อนๆหม้อสุขภัณฑ์ ความสะอาดเรียบร้อยดีนะครับ จากที่เราตรวจหลังนี้นะครับกับระยะตรงนี้ก็คือว่าน้ำโฟได้ดีนะครับ
ครับ
ไหลได้ดีมากนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะชักเรื่องตลับเมตรมาดูทีนี้ตลับเมตรที่เราชักมาดูเราจะดูว่า
อืม
ตัวรูของการระบายนะครับของสุขภัณฑ์เนี่ยมันจะตรงที่ สามสิบจุดห้า หรือเปล่า นะครับ สามสิบจุดห้า มาจากอะไรครับพี่
มาจากระยะของ center ในส่วนของท่อระบายนะครับผมท่อระบายของตัวสุขภัณฑ์นะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งจะอยู่เป็นระยะมาตรฐานเลยนะครับจากผนังมาครับผม
ครับ เคยเจอเคสที่ว่ามันจะมีอะไรนะครับพี่รังผึ้งรังผึ้งหรือว่า
ตัวขี้ผึ้ง
ขี้ผึ้งอ๋อไม่ใช่รังผึ้งนะครับพี่
อ่า <laughs> มาทั้ง
<laughs> เขาจะใส่ทำไมพี่เต่ารบกวน
ครับ
อธิบายให้กับทางลูกเพจของทางสถาปนิกบ้านบ้านนะครับผมได้รับทราบว่าทำอะไรต้องใส่ด้วยพี่
ครับ ครับ ที่จริงเราเราดูไม่ได้หรอกเนาะว่ามีหรือไม่มีนะครับแต่ในส่วนของความจำเป็นในส่วนของการใส่เนี่ยเขาจะแถมมาในส่วนของสุขภัณฑ์นะครับซึ่งก็จะใส่เพื่อเป็นการเชื่อมนะครับ
ครับ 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 ครับ
ระหว่างตัวพื้นนะครับ หรือตัวปากท่อนั่นเอง เข้ากับตัวท่อของสุขภัณฑ์ครับ
ครับ
ว่ามีการเชื่อมสนิท เวลาการใช้งานจริงเนี่ย เรื่องของการกิน เรื่องของน้ำเนี่ย
ครับ
ก็จะไม่ออกบริเวณรอยต่อตรงนี้ครับ คือเหมือนตัวเชื่อมรอยต่อนั่นเองนะครับแต่เป็นลักษณะของขี้ผึ้งเพื่ออยู่ได้นานทนนะครับตัวนี้นะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับเมื่อเราตรวจสุขภัณฑ์นะครับเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาดูพวกอุปกรณ์ต่างๆภายในห้องน้ำเช่นสายฉีดชำระนะครับเมื่อเราตรวจสุขภัณฑ์ละสายฉีดชำระนะครับขั้วต่างๆในการต่อจ้ำเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับฉีดได้ดีหรือเปล่านะครับผมตัวนี้เราสามารถฉีดกดเทสดูแล้วก็ดูตามข้อต่อต่างๆนะครับผมเมื่อเราตรวจเกี่ยวกับสุขภัณฑ์เสร็จมาตรวจอ่างล้างหน้านะครับอ่างล้างหน้าโดยการเทสเราจะปล่อยน้ำใช่ไหมครับพี่เต๋า
ครับ ครับ
ทำไมเราไม่เปิดน้ำแล้วก็เทสไหลเลยหรือยังไงพี่เราการตรวจยังไงบ้างครับพี่เต๋าที่จะรู้ว่าอุปกรณ์ตัวนี้มันใช้ได้หรือชำรุด
เคยสังเกตไหมครับคุณเอกครับว่าในส่วนของอ่างล้างหน้าเนี่ย
ครับ
เอ๊ะทำไมต้องมีรูตรงตรงใต้ก๊อกเสมอ
ครับ นี่เนี่ย
เออ
ยังไง
อ่างมันผลิตมาผิดมาตรฐานหรือเป็นรูเขาเจาะไว้ทำอะไรใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
หลายคนจะสงสัยใช่ไหมฮะ
ครับ
จะบอกครับว่าตัวนี้เขาเรียกว่าตัวบายพาสหรือตัวเดนน้ำในกรณีที่เอ่อเราลืมปิดก๊อกนะครับน้ำก็จะไม่ออกนอกอ่างก็จะไหลระบายได้ตลอดนะครับ
ครับ ครับ อ๋อ
ซึ่งตรงนี้ในการเทสก็คือกดสะดือปิดเลย
ครับ
ปิดน้ำไว้เลยครับอ่า
อือฮึ
แล้วก็เปิดให้เต็มครับแล้วลองทดสอบการล้นดูว่าสามารถระบายได้ทันหรือเปล่า
ครับ
เพราะบางครั้งเนี่ยช่างเขาบิดตำแหน่งด้านล่างที่ตรงใต้สะดือนะครับ
สะดืออ่างครับผม
อ่า ไม่ตรงตำแหน่งของรูระบายไฟพาสตรงนี้นะครับทำให้น้ำมันก็เอ่อล้นเข้ามา
ครับ
แล้วก็ล้นที่อ่าง แล้วก็เข้าไปเต็มห้องหมดเลยคราวนี้นะครับ ก็มีอาจทำให้น้ำบางทีอาจจะเอ่อล้นต่างๆ
อืม
แล้วก็เข้าสู่พื้นบ้านในปัญหาก็เกิดในอนาคตได้
ครับ ครับเพื่อน
นะครับ
นะครับตรงนี้คือเขาซีลซิลิโคนแล้วแต่ซิลิโคนไม่เรียบร้อยนะครับให้เขาแก้ไขคือซิลิโคนใหม่ให้เรียบร้อย นะครับเพื่อนๆ สรุปอ่างนี้ติดตั้งได้ระดับนะครับเพื่อนๆนะครับไม่เอียงไม่เอียงนะครับ แล้วก็ข้อดีของการขังน้ำไว้ที่อ่างล้างหน้านะครับเราจะเทสดูว่าไอ้ตัวสะดืออ่างที่ที่อยู่ด้านล่าง
ครับผม ครับ ครับ
สุขภัณฑ์นะครับ
ครับ
มันไหลดีหรือเปล่านะครับโดยการเราขังเสร็จแล้วเราก็ปล่อยนะครับ
ใช่ ครับ
ข้อแรกไหลดีหรือเปล่านะครับข้อสองคือเราจะดูว่าไอ้ตัวสะดืออ่างเนี่ยเขาเชื่อมต่อดีหรือเปล่านะครับมีการรั่วหรือเปล่า
รั่วซึมไหมนะครับ
อ่าประมาณนี้เท่าที่เทสดูเนี่ยก็ร้อยละเก้าสิบแหละครับที่เจอมาคือสะดืออ่างรั่วนะครับเกิดจากการที่เราเทสเนี่ยคือเอาน้ำขังไว้ในอ่างล้างหน้าแล้วเราก็ปล่อยอย่างเงี้ยครับสุดท้ายรั่วครับผม
ครับ ครับ บางทีก็เป็นที่การเรื่องของการขันที่ลูกยางหรือเอ่อโอลิงที่แบบต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ไม่เต็มอ่าไม่ไม่สนิทดีนะครับซึ่งก็อาจจะทำให้น้ำซึมได้นะครับ
ครับ เป็นแผ่นยางใช่ไหมครับแผ่นประกบ ครับ ครับ ครับผมเมื่อเราตรวจเกี่ยวกับอ่างล้างหน้านะครับอีกจุดสำคัญหนึ่งที่เราควรตรวจมากเลยคือตัวท่อระบายน้ำท่อเดนนะครับในการตรวจสอบพวกนี้ครับเราก็จะดูในเรื่องของเศษปูนมันอยู่ในท่อหรือเปล่านะครับถ้าเศษปูนอยู่ในท่อเนี่ยปัญหาคืออะไรรู้ไหมพี่เต่าคือเวลาเราอาบน้ำนะครับหรือเราทำกิจกรรมเกี่ยวกับในห้องน้ำครับน้ำพวกนี้มันระบายได้ไม่ค่อยดีนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะสามารถเทสได้เลยก็คือว่าไอตัว
ครับ
พี แท็บ ยูแท็บใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมเราจะดูว่ากลิ่นข้างล่างเนี่ยมันขึ้นมาหรือเปล่าอ่าถ้าเกิดกลิ่นข้างล่างขึ้นมาแสดงว่าเขาไม่ได้ใส่ตัว ยู แท็บ หรือ พี แท็บ นะครับผมประมาณนี้ครับ
ครับ ก็ นอกจากที่อุปกรณ์ที่คุณเอกเสริมมาแล้วใช่ไหมครับขออนุญาตเสริมเรื่องของกระจกนะครับกระจกเงาก็เป็นอีกจุดหนึ่งเรื่องของการยึดเนี่ยมีการยึดหลายรูปแบบนะคุณเอกเนาะไม่ว่าจะเป็นด้วยกาวนะครับด้วยการแขวนไว้บางที่ก็แขวนไว้เฉยๆนะครับไม่ได้มีการยึดกาวเพื่อให้แน่นหนานะครับก็ตรงเนี้ยเราต้องเช็คดูนะครับว่าลองจับลองดูตรงตามขอบตามอะไรต่างๆครับว่ามีการ
ครับ ครับ ครับ
บิ่นแตกด้วยไหมแล้วก็การยึดเป็นอย่างไรแน่นดีหรือเปล่านะครับ
ครับ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งต้องทดสอบทุกหลังนะครับเรื่องของการขังน้ำบริเวณโซนเปียกนะครับ
อ่านี่คือจุดสำคัญเลยครับผม
จุดสำคัญดังนั้นเมื่อเราตรวจภายในห้องเสร็จหมดแล้วนะครับแนะนำให้มีการใช้ถุงพลาสติกหรือวัสดุลูกยางต่างๆเนี่ยปิดที่ floor drain นะครับโดยการเปิดฝา floor drain ออกมาก่อนนะครับแล้วก็ปิดไว้เสร็จแล้วขังน้ำไว้เฉพาะโซนเปียกนะครับเหมือนจำลองเหตุการณ์ว่าเรามีการใช้งานลักษณะของอาบน้ำเนี่ยปริมาณเยอะนะครับก็ขังทิ้งไว้นะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะฮะหลังจากนั้นเราก็ไปดูในบริเวณด้านล่างของใต้ห้องน้ำนะครับชั้นล่างนะครับว่ามีคราบน้ำที่มารั่วซึมหรือเปล่านะครับใช่ครับ
อืม รั่วซึมหรือเปล่าก็คือเทสดูว่าห้องน้ำเนี่ยมีการทากันซึมไหมหรือน้ำเนี่ยมีการรั่วหรือเปล่านะครับผม
ครับ ใช่ครับใช่
เปิดดูการไหลของฝักบัวนะครับเราขังแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วเราลงดูการตั้งสรุปพื้นที่ตรงนี้ไม่มีการรั่วนะครับตอนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ อันนี้ สิบสอง เซนจาก center นะครับ เพื่ออะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆ เพื่อที่ว่าเวลาเราจะระบายน้ำตรงช่วงเนี้ย บางบ้านมันจะมีคานนะครับ หรือจะมีอื่นๆอย่างเงี้ยครับ มันจะได้หลบคานหลบอะไรได้นะครับ การ service หรือการล้างทำความสะอาด ก็จะค่อนข้างง่าย
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นตกแต่งผิวทั้งห้องเลยก็คือกระเบื้องนะครับดังนั้น
ครับ กระเบื้องพื้นแล้วก็ผนัง
ใช่
ครับผม
ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องไล่เคาะดูครับ เคาะเหมือนพื้นบ้านนะครับ ผมก็ใช้เครื่องมือนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นค้อนไม้นะครับ หรือเครื่องมือที่ไม่ไม่แข็งเกินไปนะครับ ก็เคาะเช็คเสียงนะครับ ฟังจากเสียงครับมันก็เป็นการรู้ได้ว่า เอ้ย ตรงนั้นตรงกระเบื้องเนี่ยแน่นหรือไม่แน่นนะครับก็เคาะทั้งพื้นและผนังครับผม
ครับผม ซึ่งจุดนี้เราให้เขาแก้ไขเพราะว่าการซีลการเก็บนะครับ เพื่อนๆเราดูคือตรงนี้ไม่เรียบร้อยนะครับ เก็บซีลไม่เรียบร้อย เราให้เขาแก้ไขนะครับ ผนังพื้นเหมือนกันเราตรวจสอบตรวจสอบอะไรครับ คือร่องรอยอย่างนี้ครับเพื่อนๆ ถือว่ารอยไม่สวยงามนะครับ รอยสายเขาแก้ไขนะครับ อ่า ตรวจสอบพื้นผนังร่องยาแนวเช็คราวจับนะครับเพื่อนๆ ราวผ้านะครับ ดูว่าได้ได้ระดับหรือเปล่านะครับเพื่อน อันนี้ถือว่าได้ระดับนะครับ อันนี้คือผ่านนะครับ สุขภัณฑ์ใช้ระดับน้ำจับเหมือนกันครับ ดูแล้วผ่านนะครับ ประตูก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันครับผม เราก็ใช้วิธีการลองดูเปิดปิดนะครับ มันมีการเปิดหรือเปล่า ลองล็อกดูนะครับเพื่อนๆผ่านแล้วก็อยู่นะครับ ถือว่าห้องนี้ผ่านครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีจุดเล็กๆน้อยๆที่เขาสามารถแก้ไขได้นะครับสำหรับการตรวจห้องน้ำนะครับครับ
โอเค อันนี้ก็เป็นไอเดียและวิธีการตรวจห้องน้ำทั้งหมดนะครับ
สำหรับการตรวจห้องน้ำนะครับผมทุกท่านก็จะทราบดีแล้วว่าจุดไหนที่เราจะเน้นย้ำนะครับในการตรวจเป็นพิเศษ หรือมีจุดไหนที่เป็นกลเม็ดสำหรับผู้ที่ซื้อบ้านนะครับ ว่าเราจะควรตรวจตรงจุดไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเรามาช่วยกันออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับไปกับ
สังคมสถาปนิกบ้านๆครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วเจอกันใหม่ครับ
สวัสดีครั บ
อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับของการตรวจพื้นนะฮะ พื้นชั้นหนึ่ง พื้นชั้นสอง ทำไมชั้นหนึ่งถึงเป็นกระเบื้อง ทำไมชั้นสองถึงเป็นลามิเนต เป็นไวนิล เป็นเมลามีน
งานพื้นๆที่มันไม่พื้นนะครับผม
ใช่ <laughs> สำหรับงานพื้นเนี่ยก็มีหลายวัสดุนะครับ แต่ที่เราจะพาไปตรวจนะครับ ก็จะมีในเรื่องของกระเบื้องนะครับ แล้วก็เป็นวัสดุทดแทนไม้จริงนะครับ ก็เป็นประเภทพวกไวนิล ลามิเนตต่างๆนะครับผม
อืม
งานกระเบื้องเนี่ยเราก็จะตรวจในเรื่องของตัวความแข็งแรงของกระเบื้อง เพราะเราไม่เห็นขนาดที่เขาปูใช่ไหมครับ ที่ช่างปูเนี่ยเราก็จะไปทำการทดสอบดูโดยการเคาะครับ ซึ่งถ้าเกิดลักษณะมุมที่มันกลวงเนี่ยและมีการวางขาโต๊ะเก้าอี้เตียงต่างๆเนี่ยลงไปเนี่ยมันมีน้ำหนักที่โดดลงใช่ไหมครับดังนั้นมันอาจจะเกิดจากการแตกหักตรงนั้นได้นะครับ
อือฮึ ครับ อ๋อครับผม
รวมถึงความชื้นที่ขึ้นมาจากชั้นล่างเนี่ย
ครับ
อาจจะทำให้กระเบื้องมีการโป่ง
ลั่น
ลั่นระเบิดออกได้ง่ายนะครับ
อ่า อันนี้เป็นสาเหตุนะครับทำไมเราต้องตรวจอย่างละเอียดในงานพื้นนะครับทำไมเราต้องไล่เคาะนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า